สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ มีบุคคลที่มีอำนาจนั่งอยู่ที่นี่ เหล่านี้คือเพลิงวิญญาณบรรพกาลของพวกเขา สายฟ้าฟาดเข้าใส่สถานที่แห่งนั้นไม่หยุด เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ท้าทายสวรรค์มากแค่ไหน ซื่อหาวสัมผัสได้ถึงรัศมีพลังที่คุ้นเคย มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น พวกเขาเคยต่อสู้กันในคุกของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่านั่นเอง ท่านปู่นก ปล่อยเสียงคำรามทำให้สวรรค์และปัตตภีสั่นสะเทือน ในระดับนี้ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไร แม้ว่าจะมีระยะห่างหลายล้านลี้อยู่ระหว่างพวกเขา แต่พวกเขายังสามารถสัมผัสได้ถึงกันและกัน ไม่มีทางหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ ในอีกด้านหนึ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งสองก็ลืมตาตื่นขึ้น ปล่อยแสงสว่างของราชาออกมา มีสายฟ้าที่พุ่งออกมาจากภายในม่านตาของพวกเขา แหลมคมเป็นประกาย จ้องมองไปที่ท่านปู่นก และผู้อาวุโสเหรียญเงิน ของเก่าๆ เจ้าทั้งสองยังมีชีวิตอยู่จริงๆ แถมยังกล้าปรากฏตัวที่นี่ ในอีกด้านหนึ่ง ราชาทั้งสองกล่าวอย่างเย็นชา ร่างกายพวกเขาเต็มไปด้วยรัศมีความมืดที่แข็งแกร่ง ซื่อหาวมั่นใจว่าสองคนนี้เป็นรูปปั้นหิน จากเมื่อก่อนที่ถูกปราบปรามในวังนั้น รัศมีนั้นเหมือนกันอย่างแน่นอน ในเวลานั้นพวกเขาถูกมัดอย่างแน่นหนาภายใต้กฎระเบียบของสวรรค์และปัตตภี คนอื่นๆอยู่ที่ไหน พวกอาวุโสเหรียญเงินตะโกน พวกเขามีมากมายกว่านี้อย่างแน่นอน แต่ไม่ทราบว่าเหตุไฉนตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้น แน่นอนว่าเขาไม่ได้หมายถึงแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์หมูหมาที่ถูกขังด้วย ความหมายของเขาย่อมหมายถึงราชามาตะเท่านั้น ถ้ามีเพียงพวกเจ้า พวกเจ้าจะรอดชีวิตไปได้ยังไง รีบไปตามคนช่วยพวกเจ้ามา คนอื่นอยู่ที่ไหนกัน ท่านปู่นกถาม ราชาทั้งสองหัวเราะอย่างเย็นชาและไม่แยแส มาที่นี่เพื่อกำจัดพวกเราแบบนี้ เจ้าไม่คิดว่าตัวเองหยิ่งทะนงเกินไปหรือ อาณาจักรทะเลถูกพลิกคว่ำไปนานแล้ว มันไม่ใช่อาณาจักรทะเลที่ทุกคนจินตนาการถึงอีกต่อไป สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองใช้ความคิดริเริ่มในการเคลื่อนไหวโดยโจมตีไปที่ท่านปู่นก และผู้อาวุโสเหรียญเงินโดยตรง ข้าซื่อหาวลงมือ เขาไม่อยากเสียเวลาไปกับการโจมตีราชาผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนนี้ ยักษ์ ทันทีที่เขาลงมือราชาผู้เป็นอมตะทั้งสองปลดปล่อยสสารแห่งความมืดออกมาจากร่างกายพวกมัน ก็ตกตะลึง สีหน้าพวกมันเปลี่ยนไป ไม่สามารถระงับไว้ได้ พวกมันจำเป็นต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำการต่อสู้ ทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่อชีวิตรอด แยกกันหนีคนละทาง พวกมันต่อสู้ด้วยทุกสิ่งที่มีโดยที่ไม่ลังเล หลังจากนั้นพวกมันก็ทำการแยกร่าง เพื่อใช้ชิ้นส่วนของร่างกายหลบหนีไปได้ โลหิตของพวกเขาสาดกระจายเข้าใส่ท่านปู่นกและผู้อาวุโสเหรียญเงิน โลหิตเหล่านี้เป็นโลหิตแห่งความมืดดังนั้นผู้อาวุโสทั้งสองจำเป็นต้องหลบเลี่ยง นี่เป็นโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญที่ยิ่งใหญ่สองคนใช้โอกาสเพื่อหลบหนี มือใหญ่ซือหาวเคลื่อนออกไปทั่วภูมิภาค แม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแยกกันหลบหนีออกไปถูกสังหารในครั้งเดียว สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้ถูกปิดผนึกในภาชนะหยกถูกฆ่าตาย ในเวลาเดียวกัน มือของเขาเคลื่อนผ่านสายฝนแห่งความมืดคว้าวิญญาณบรรพกาลของสิ่งมีชีวิตนั้นในทันที คูดซือหาวตะโกนราชาผู้เป็นอมตะนั้นไม่รู้สึกหวาดกลัวใดๆเลย ยังคงเยาะเย้ยออกมาไม่หยุด ในช่วงเวลาหลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมาอาณาจักรทะเลได้รวมเข้ากับ คลื่นพลังมากมายมหาศาล แต่พวกเจ้าทุกคนยังเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้นับเป็นการหาที่ตายอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของบรรพกาลของเจ้าจะยังสบายดีเหมือนเดิมตลอดเวลา เจ้าถูกความมืดกัดกร่อนจริงหรือซื่อหาวกล่าวออกมา ฮ่าฮ่าเจ้าคิดว่าเราถูกความมืดกัดกร่อน และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราตกอยู่ในความมืดกันเลย น่าหัวเราะแค่ไหน มีเพียงพวกเราบางคนที่เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดตั้งแต่แรก เพียงว่าเรายังคงซ่อนตัวอยู่ในดินแดนอมตะ พวกเจ้าทุกคนไม่เคยสังเกตเห็นเท่านั้นเอง เขาคำรามได้เสียงหัวเราะคำพูดเหล่านี้ทำให้ซือหาวและผู้อาวุโสเหรียญเงินท่านปู่นก รู้สึกได้ถึงความเย็นชา พลังแห่งความมืดได้ซึมซาบเข้าสู่ดินแดนอมตะมานานแล้วหรือ ย้อนกลับไปในตอนนั้น สิ่งที่เรียกว่าการกัดเซาะของความมืดนั้น ไม่ใช่ความจริง มีสิ่งมีชีวิตบางตัวที่เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่ข่าวดีอย่างแน่นอน แต่ค่อนข้างแย่มาก ในฐานะสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดทำไมราชาของดินแดนอมตะถึงไม่รู้สึกอะไรเลย พวกเขาตรวจสอบไม่พบอะไรเลยหรือในเมื่อข้ากล้าพูดสิ่งนี้ข้าย่อมไม่กลัวความตาย ในโลกนี้ทุกดินแดนจะกลับสู่ความมืดอันเป็นนิรันดร์ไม่มีผู้ใดสามารถรอดชีวิตไปได้ ความมืดจะอยู่ทุกที่ ความมืดเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่งทั้งมวล สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนจะบ้าคลั่งกรีดร้องและคำรามออกมา เสือหาปราบปรามและฆ่าวิญญาณบรรพกาลนี้ แต่มันก็กลับมาราวกับอีกครั้ง ตาย เสือหาวคำรามออกมา เหนือศีรษะของเขามีทรงกลมของแสงที่ส่องประกายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ส่องสว่างความมืด ร่างเล็กที่นั่งนั้น กวาดแกว่งกำปั้นทุบสังหารด้วยความบ้าคลั่ง แสงสีรุ้งอันศักดิ์สิทธิ์ได้ปะทุขึ้น ส่องแสงไปทั่วอาณาจักรทะเลทะลวงผ่านความมืดฆ่าวิญญาณดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดอย่างสมบูรณ์ เทพเหนือศีรษะสามจัง นี่คืออาณาจักรลับที่ยิ่งใหญ่ลำดับที่ 6 ของซื่อหาว ในเวลานี้มันได้แสดงพลังประเภทนี้จริงๆ สังหารราชามาตะภายในเวลาสั้น เจ้าหนู เจ้าไม่จำเป็นต้องกดขี่แล้วค่อยปรับแต่งราชามาตะ เจ้าสามารถฆ่าพวกมันได้โดยตรงแล้วหรือ ท่านปู่นกตกตะลึง เมื่อยักษ์ไปถึงระดับหนึ่ง พวกเขาจะได้รับวิธีการประเภทนี้ไม่ช้าก็เร็ว ยิ่งกว่านั้น โดยธรรมชาติแล้วข้าไม่กลัวความมืด ตอนนี้หกอาณาจักรยิ่งใหญ่ในร่างกายเขามีความรุ่งโรจน์มากขึ้นเรื่อยๆ โดยแสดงพลังลับที่เหนือกว่าอดีต นี่เป็นผลมาจากการใช้ร่างกายในฐานะเมล็ดพันธุ์ ศักยภาพของเขาถูกค้นพบอย่างต่อเนื่อง วิธีการเจ้าไม่ธรรมดาจริงๆ ควรกล่าวได้ว่าระบบประเภทนี้ท้าทายสวรรค์เกินไป ผู้เฒ่าทั้งสองกล่าวชื่นชม พวกท่านทุกคนต้องการใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงหรือไม่ ซื่อหาวถาม เขาถ่ายทอดความลับบางอย่างบอกพวกเขาเกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนของอาณาจักรลับที่ยิ่งใหญ่ทั้งหกการต่อสู้ในอนาคตน่าสังเวชเกินไป ยิ่งมีผู้มีอำนาจค่อนข้างมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ผู้อาวุโสสองคนรู้สึกตื่นเต้น หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียด ถี่ถ้วนแล้วพวกเขาก็ตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ ระบบประเภทนี้มีผลการโค่นล้มเป็นอย่างมากทำให้แสดงนิมิตที่ซับซ้อนได้ ทั้งสองรู้สึกว่าซือหาวมีโอกาสจะใช้สิ่งนี้ในการไปถึงระดับสูงขึ้น ในอดีต เมื่อสิ่งมีชีวิตหลายตัวร่วมมือกันสร้างวิธีการโบราณที่เป็นอมตะ พวกเขาเกือบจะบุกเข้าไปในอาณาจักรของจักรพรรดิได้สำเร็จ ขณะเดียวกันซือหาประสบความสำเร็จในเรื่องนี้อย่างแท้จริงหรือไม่ ผู้อาวุโสทั้งสองต่างมีความหวังภายในใจ ราชาคนหนึ่งหนีรอดไปได้ผู้อาวุโสเหรียญเงินเตือน เขาหนีไปไม่ได้ซือหาพูด ในระดับของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะแยกจากกันด้วยระยะห่างหลายล้านลี้ พวกเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงกันและกัน แม้อาณาจักรทะเลจะกว้างใหญ่ เกือบจะไร้ขอบเขตแต่สิ่งมีชีวิตนั้น ก็ยังอยู่ในขอบเขตของการรับรู้ซือหาวทั้งหมด เหนือศีรษะของซือหาวนั่งอยู่ด้วยร่างเล็กๆที่ห่อคลุมด้วยแสง มันลืมตาขึ้นพร้อมกับปลดปล่อยเสียงคำรามดังลั่น มือของมันประสานอินอย่างต่อเนื่อง จนเกิดหอกยาวปรากฏออกมาจากความว่างเปล่า หอกเล่มนั้นพุ่งออกไปอย่างดุเดือด นี่คือหอกอมตะที่สร้างขึ้นมาจากแก่นแท้ของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของซือหาว ซึ่งเป็นแก่นแท้ของทักษะเตาของเขา แล้วมันจะบินออกไปแบบนั้น ไม่มีอะไรหยุดมันได้ มันก้าวข้ามขีดจำกัดของเวลา ควบคู่ไปกับพลังแห่งเวลาและกฎแห่งพื้นที่ หอกอมตะนั้นมาจากด้านหลัง เจาะผ่านจิตวิญญาณดั้งเดิมของสิ่งมีชีวิตที่หลบหนี เสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชดังขึ้น สิ่งมีชีวิตนั้นถูกเสียบทะลุศีรษะโดยตรง อย่างไรก็ตาม เขายังไม่ตายอย่างสมบูรณ์ เฉพาะเมื่อซือหาวเดินทางไปถึง เขาจึงถูกสังหารจนดับสลาย วิธีการประเภทนี้น่ากลัวเกินไป เจ้าไม่เพียงแต่จะอยู่ในอันดับต้นๆของระดับราชามตะเท่านั้น แต่เจ้ายังถูกมองว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้คนที่อยู่ในอาณาจักรทะเล เทียบเท่าได้กับคนฆ่าหมู และคนขายยาปลอมผู้อาวุโสเหรียญเงินกล่าวได้ท่าทางจริงจัง เขาไม่เคยคาดหวังว่าซือหาวจะทรงพลังได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ พวกท่านมีข้อมูลเกี่ยวกับความลึกลับของอาณาจักรทะเลหรือไม่ ซือหาวกล่าว ตอนนี้หลายสิ่งชี้ไปที่อาณาจักรทะเลเขาต้องการที่จะเข้าใจ ต้องการที่จะได้รับข้อมูลเชิงลึกทั้งหมด เกี่ยวกับอาณาจักรทะเลเราไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าสถานที่นี้สร้างขึ้นจากสสารชนิดใด การอยู่ที่นี่ตอนนี้จะทำให้เจ้าสังเกตเห็นได้ตรงที่สุดอย่างแน่นอนผู้อาวุโสเหรียญเงินกล่าว อาณาจักรทะเลก่อตัวขึ้นจากโลกที่พังทลาย ในเวลาเดียวกันก็มีพลังแห่งเวลา สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนทะเลแต่จริงๆแล้วแปลกมากน่ากลัวมาก ซือหาฟังอย่างระมัดระวังแม้เขาจะมีข้อสงสัยหลายประเภทแต่ก็มีบางสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจอย่างถี่ถ้วนเพียงพอในที่สุดบาปและความโกลาหลทั้งหมดก็อยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลนี้ท่านปู่นกกล่าวพร้อมถอนหายใจเป็นเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งมีชีวิตรุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ข้ามทะเลไปปรารถนาจะไปถึงอีกฟากหนึ่งทำให้เกิดข้อพิพาทและการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่จากสิ่งนี้ทุกรูปแบบ พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันความกระหนวุ่นวายทั้งหมดเกิดขึ้นจากในใจ ผู้อาวุโสเหรียญเงินกล่าวพร้อมกับถอนหายใจเบาๆนี่คือสองราชามาตาที่เก่าแก่ที่สุดพวกเขาเข้าใจความลับมากมายขณะที่พวกเขามองดูทะเลที่กำลังขึ้นและลงเช่นเดียวกับแสงลักษณะแห่งยุคดึกดำบรรพ์อันน่าสะพรึงกลัวที่สาดส่องไประยะระยะพวกเขาทั้งหมดรู้สึกถึงอารมณ์มากเกินไป ที่สุดของอาณาจักรทะเลนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ของดินแดนแห่งความมืดซึ่งอาจเก็บงำความลับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนจึงพยายามข้ามอาณาจักรทะเลนี้ให้ได้ สิ่งมีชีวิตในก้าวสวรรค์และอื่นๆที่มีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ตั้งแต่ยุคโบราณเป็นต้นมา พวกเขาต้องการระงับความโกลาหลจากแหล่งที่มา ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นความโกลาหลทั้งหมดเกิดขึ้นจากความมืดการไปถึงจุดหมายปลายทางเท่านั้นจึงจะมีโอกาสแก้ไขปัญหาพื้นฐานที่สุดได้ เป็นเพราะพวกเขาค้นพบว่าแม้แต่อาณาจักรต่างแดนก็ถูกสร้างขึ้นจากความมืดในอีกด้านหนึ่งมีราชาผู้มีวันตายและแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการขั้นพิเศษซึ่งถูกความมืดกัดกร่อนและจากนั้นพวกเขาก็ไปถึงจุดสูงสุดในความเป็นจริงยักษ์ใหญ่ของดินแดนอมตะที่ลงมือขับไล่สิ่งมีชีวิตแห่งความมืดกลับไปในตอนนั้นเมื่อพวกเขาตรวจสอบร่างกายของตัวเองบางคนก็สัมผัสได้ว่าความมืดเริ่มกัดกินพวกเขาแล้วอาจกล่าวได้ว่าอาณาจักรต่างแดนทั้งหมดเป็นทายาทของดินแดนแห่งความมืดมีเงื่อนงำมากมายพิสูจน์ว่าบรรพบุรุษของอาณาจักรต่างแดนล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่ถูกกัดกร่อน นอกจากความปรารถนาที่ปราบแหล่งที่มาของภัยพิบัติและสิ่งมีชีวิตของพลังงานเหล่านั้น ผู้คนจำนวนมากขึ้นยังต้องการค้นหาโชคตามธรรมชาติและปรารถนาจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นท่านปู่นกกล่าวได้สีหน้าเคร่งขรึมยิ่งไปกว่านั้นนี่คือกระแสหลักมีคนแบบนี้มากเกินไปจริงๆจากอดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่เดินไปตามทิศทางของกระแสหลักไม่รู้ว่าตั้งแต่ต้นมีสิ่งมีชีวิตมากมายเท่าไหร่ที่ล้มตายไปกับการเดินทางครั้งนี้ เป็นเพราะเหตุนี้ ที่ความสับสนโอลหม่านยิ่งสะสมมากขึ้นไม่ช้าก็เร็วทุกอย่างจะระเบิดสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นที่ทรงพลังสุดสำหรับความโกลาหลครั้งใหญ่ที่น่ากลัวที่สุด การแสดงออกของผู้อาวุโสเหรียญเงิน ร้ายแรงเขาเปิดเผยบางส่วนที่สำคัญสุด ของปัญหานี้ ในโลกนี้ราชามาตะผู้อยู่บนจุดยอดสุดยากที่จะปีนขึ้นไปสูงกว่านี้ สิ่งมีชีวิตในระดับนี้ได้รับการฝึกฝนมาเป็นระยะเวลาไม่รู้จบ สิ่งที่พวกเขาต้องการมากสุดคือการทะลวงออกจากอาณาจักรราชากลายเป็นจักรพรรดิตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครทำสำเร็จ อาณาจักรทะเลมีความลึกลับมากมายเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในตอนท้ายนอกเหนือดินแดนแห่งความมืดมีข่าวลือว่าเป็นที่ที่ความลึกลับที่สุด มันเป็นโอกาสที่จะก้าวไปอีกขั้นในการฝึกฝนของตนเอง บันทึกที่เก่าแก่สุดในประวัติศาสตร์บางส่วน ชี้ให้เห็น หากใครต้องการเป็นจักรพรรดิบางทีอาณาจักรทะเลอาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด นั่นคือเหตุผลที่ราชาเหล่านี้ออกเดินทางโดยไม่กลัวความตาย คนหนึ่งล้มลงคนต่อไปก็ตามมาอย่างรวดเร็ว ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ออกจากโลกของตนเองข้ามทะเลอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ราชามาตะเท่านั้น ราชาผู้ไม่มีวันตายราชาพื้นที่ฝังศพโบราณ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีจุดหมายเดียวกัน พวกเขามาจากต่างโลก แต่เป้าหมายของพวกเขาเหมือนกัน เพื่อจะได้เป็นจักรพรรดิ แม้แต่อาณาจักรต่างมิติก็ไม่มีข้อยกเว้น พวกเขาคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวมากสุดในอาณาจักรทะเล สัญญาณทุกประเภทชี้ให้เห็นว่าพลังและมรดกพวกเขามาจากความมืด แต่ก็ใช่ทุกคนจะเคยติดต่อกับดินแดนแม่ ดังนั้นพวกเขาจึงมีความพยายามอย่างมาก ว่าคนอื่นต้องการข้ามอาณาจักรทะเลกลับไปสักการะดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ปรารถนาฝ่าฟันและกลายเป็นจักรพรรดิแน่นอนในระดับนี้ ราชาผู้วันตายล้วนมีความคิดเป็นของตัวเอง พวกเขาเรียกมันว่าการจาริตแสวงบุญ แต่จริงๆแล้วพวกเขาต้องการเป็นจักรพรรดิพูดง่ายๆ คืออาณาจักรทะเลคือทะเลแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของจักรพรรดิจากอดีตจนถึงปัจจุบันในบรรดาผู้ที่ต้องการข้ามอาณาจักร90%ของพวกเขา ก็คือต้องการเป็นจักรพรรดินี่คือกระแสหลักก้าวสวรรค์ดินแดนอมตะ พื้นที่ฝังศพโบราณอาณาจักรต่างมิติ และอารยธรรมอื่นๆ เผ่าพันธุ์ต่างๆ เกิดการปะทะกันครั้งใหญ่โดยธรรมชาติ เมื่อพวกเขาค้นพบเช่นนี้ เมื่อสะสมถึงระดับหนึ่งก็จะเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ เมื่อความปั่นป่วนแบบนั้นแพร่กระจายมันจะขยายไปสู่อาณาจักรทั้งหมด ผลกระทบที่แพร่หลายและลึกซึ้งจากการปะทุนี้ไปสู่การต่อสู้นองเลือดที่น่าตกใจในโลกนี้ นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างราชาเลือดไหลเวียนอยู่ทุกซอกทุกมุมซากศพร่วงหล่นเป็นล้าน แม้แต่โลกที่มีอารยธรรมอันรุ่งโรจน์ก็จะถูกทำลายทีละน้อย ขอบเขตของอาณาจักรทะเลก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกประเภทที่จะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ตัวอย่างเช่น เมื่อพายุโหมกระหน่ำและมาถึงทะเลด้านนี้ กระทั่งราชามาตาก็ถูกบดขยี้ เมื่อหายนะประเภทนี้เกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรทะเลจะเลือกถอนตัว กลับไปตามเส้นทางที่พวกมันเนี่ยมา จากนี้ไปจะมีปัญหาใหญ่ หรือแม้แต่ความหายนะครั้งใหญ่ก็ได้ ลองนึกภาพสิ สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนกำลังหนีกลับ ความวุ่นวายนี้จะมีมากมายแค่ไหน การปะทะกันของพวกเขาจะมีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะทุกคนต่างกำลังหนีตายเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งช่วงเวลาที่สั้นสุดการต่อสู้ที่ดำเนินไปประมาณล้านปีหรือยุคที่ยิ่งใหญ่ยุคหนึ่งแต่หากยาวนานมันก็จะดำเนินไปถึงร้อยล้านปีเลยทีเดียว ขณะเดียวกันพายุจากสสารแห่งความมืดจะพัดเข้าสู่อาณาจักรทะเลนั่นเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนต่อให้เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติก็ใช่ว่าจะทนรับสภาพนี้ได้ ไม่ต้องกล่าวถึงคนอื่นเลยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีคำกล่าวว่ามันจะเป็นความมืดมนที่น่าสะพรึงกลัวสุดในประวัติศาสตร์เป็นเพราะก่อนพายุใหญ่จะปะทุจะมีรางบอกเหตุทุกประเภทในทะเลอาณาจักร ลมแรงเต่าอันยิ่งใหญ่จะคำรามมหาสมุทรจะพุ่งพล่านอย่างมากจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยมีราชามาตาผู้ยิ่งใหญ่หลายคนทำนายเรื่องนี้ไว้แล้ว ในอดีตมีสิ่งมีชีวิตที่มีพลังมหาศาลเดินทางมุ่งหน้าสู่อีกฝั่งของอาณาจักรทะเลแม้ว่าที่ขอบเขตของอาณาจักรทะเลจะทำให้เกิดพายุแห่งความมืด ซึ่งสามารถทำลายราชาอมตะธรรมดาได้แต่สิ่งมีชีวิตพวกนั้นก็ทรงพลังอย่างยิ่งพวกเขาเพียงแค่หลบซ่อนตัวไว้ชั่วคราว เมื่อพายุสงบพวกเขาก็จะปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามครั้งนี้มันแตกต่างออกไปหลายคนสงสัยว่าพายุลูกนี้จะทำลายล้างทั้งยุคสมัยและยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆในท้ายที่สุดผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดจะต้องหนีกลับเมื่อซือหาวได้ยินเรื่องนี้เขาก็สูดหายใจเย็นละเยือกเข้าปอดในที่สุดเขาก็เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความมืดมนที่สุดของประวัติศาสตร์ยุคที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในครั้งนี้ไม่ทราบว่าจะน่ากลัวมากแค่ไหนกัน นี่อาจเป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งโรคบ่มเพาะหากคำทำนายเป็นจริงสิ่งมีชีวิตจากยุคต่างๆมากมายจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความหายนะอย่างแน่นอน เมื่อต่างคนต่างเผชิญหน้ากัน สันติจะเกิดขึ้นได้อย่างไรไม่ว่าจะระหว่างทางหรือหลังจากกลับมา การต่อสู้ทุกครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โลหิตของราชาพื้นที่ฝังศพราชามาตาผู้ไม่มีวันตายมันจะกระเซ็นไปทั่วดินแดนใต้สวงสวรรค์ฉากแบบนี้ผลแบบนี้แค่คิดก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวด้วยความกลัว การสะสมของหลายยุคหลายสมัยก็ยิ่งใหญ่ขึ้นการปะทะกันของผู้เชี่ยวชาญทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ยิ่งจะทำให้ราชาทั้งปวงนั้นสั่นสะท้านทำให้คนทั้งโลกรู้สึกหวาดกลัวลืมคนอื่นไปได้แม้แต่ซือหาวได้ยินชื่อว่ามียักษ์ใหญ่ที่สุดของอาณาจักรทะเลคนหนึ่งยังทำให้เขานั้นเหงื่อแตกออกมาถ้าพวกเขารู้ว่าพายุแห่งความมืดที่สามารถฆ่าราชามาตากำลังจะกวาดล้างไปทั่วอาณาจักรทะเลแล้วทำไมสิ่งมีชีวิตพวกนั้นถึงไม่กลับมาก่อนกำหนดล่ะ ซือหาวพูด เจ้าเข้าใจหรือไม่ว่าอาณาจักรทะเลนี้กว้างใหญ่มากแค่ไหน บางคนใช้เวลาเดินทางนับร้อยล้านปี แล้วเจ้าคิดว่าพวกเขาจะยอมทิ้งไปแบบนั้นหรือ ท่านปู่นกกล่าว ผู้อาวุโสเหรียญเงินถอนหายใจเช่นกัน เมื่อใครมาไกลถึงขนาดนั้นแล้ว ใครจะยอมละทิ้งกลางทางความสำเร็จอยู่ในสายตาแล้ว ดังนั้นก่อนจะถึงจุดสิ้นสุด พวกเขาจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน มีแค่ตอนที่พวกเขาเผชิญหน้ากับพายุโดยตรงเท่านั้นพวกเขาถึงจะเริ่มเสียใจในการกระทำของตัวเอง มันค่อนข้างน่ากลัว สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังสุดยังไม่กลับมาก็เกิดการต่อสู้อย่างรุนแรงขนาดนี้แล้ว ไม่ทราบว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตจากยุคสมัยต่างๆ มารวมกันที่นี่การต่อสู้จะเลวร้ายมากแค่ไหน การแสดงของท่านปู่นกนั้นร้ายแรง นี่เป็นความกรหนครั้งใหญ่ที่น่ากลัวสุด เสื้อหาตกตะลึง ในที่สุดเขาก็เข้าใจสิ่งนี้ ในตอนแรกเขาคิดว่ามีพลังลึกลับบางอย่างที่สร้างเส้นทางให้กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในยุคสมัยที่แตกต่างกันมาบรรจบกันในอาณาจักรทะเล แต่มันไม่ใช่ แท้จริงแล้วความหมายของมันคือ ราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งเดินทางมาอย่างยาวนานในอาณาจักรทะเลแห่งนี้ พวกเขากำลังจะไปถึงฝั่งแล้ว แต่ในที่สุดพวกเขาก็ต้องถูกบังคับให้กลับมาจากพายุลูกใหญ่แห่งความมืด ดังนั้นเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ราชาผู้เป็นอมตะยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งเดินทางอย่างยาวนาน ก็จะมุ่งหน้ากลับมาด้วยความเร็วจากการไล่ล่าของพายุ นี่ไม่สมควรเรียกว่าภัยพิบัติจากความมืด แต่น่าจะเรียกว่าภัยพิบัติของจักรพรรดิมากกว่า เสื้อหาวถอนหายใจ สิ่งมีชีวิตที่เดินทางไกลจนถึงจุดหมายล้วนแล้วแต่เป็นยักษ์ใหญ่ที่ทรงพลังสุดในอาณาจักรทะเลนี้อย่างแน่นอน มีบางคนที่เป็นถึงครึ่งก้าวจักรพรรดิเมื่อพวกเขาเกิดความคลุ้มคลั่งขึ้นมาแม้แต่ในจักรทะเลก็ไม่สามารถรองรับได้ เดิมทีซือหาวคิดว่าภัยพิบัติแห่งความมืด อันยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ท้ายที่สุดแล้ว เขาติดอยู่ในรอยประทับของการเกิดใหม่เป็นเวลาหลายแสนปี ดินแดนอมตะก้าวสวรรค์ และสถานที่อื่นถูกรุกรานหลายครั้ง การต่อสู้ยิ่งใหญ่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ตอนนี้ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเพียงฉากเปิด แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น พายุใหญ่ที่แท้จริง การต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายที่แท้จริง ยังมาไม่ถึง และวันนั้นก็อยู่ไม่ไกลแล้ว บางทีอาจเริ่มขึ้นพรุ่งนี้ด้วยซ้ำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ในการเป็นจักรพรรดิพวกเขาจะต่อสู้อย่างบ้าคลั่งในอาณาจักรทะเล สิ่งนี้จะดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายปี บางคนอยู่ที่นี่มาจนเกือบเสียชีวิต ดังนั้นจิตใจของพวกเขาจึงบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว มีสิ่งมีชีวิตบางตัวที่ถูกความมืดกัดกร่อน มีสิ่งมีชีวิตอื่นที่มุมมองเปลี่ยนไปนานแล้ว ยังคงมีราชามาตาผู้ยิ่งใหญ่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นดินแดนอมตะพื้นที่ฝังศพโบราณหรือดินแดนต่างมิติ ที่ยังคงอยู่ในอาณาจักรทะเลนี้ เมื่อพายุลูกใหญ่ไล่ตามพวกเขา ออกจากอาณาจักรทะเลความคลุ้มคลั่งจากความผิดหวัง ของพวกเขาจะมีมากมายแค่ไหนก็เป็นที่สามารถทราบได้ ตามที่ซือหาวได้ค้นพบวิญญาณสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดทั้งสองนั้นทำให้เขาได้รับข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัวบางอย่าง สิ่งมีชีวิตโบราณบางตัวได้รวมตัวกันเป็นพันธมิตรระหว่างทาง พวกเขาอาจล้างเลือดดินแดนโบราณบางแห่ง ซึ่งเป็นมรดกที่ทรงพลังสุดบางส่วน แม้ว่าบางคนจะเป็นราชามาตะแต่พวกเขายังได้รับใช้ราชามาตะด้วยกัน นี่ก็ไม่นับว่าเป็นเรื่องแปลกอะไร เพราะแม้แต่ซือหาวยังมีราชาอมตะที่เป็นสัตว์พาหนะอยู่เช่นกัน ซือหาวเงียบไปสถานที่แบบนี้น่ากลัวเกินไปจริง เขายังสงสัยว่าเธอสามารถรักษาอาณาจักรต่างๆไว้ได้หรือไม่ เมื่อยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่ได้ผ่านพ้นไปมันยากที่จะบอกว่ามีราชามาตะมากแค่ไหนที่จะกลับมา ต่อให้เป็นดินแดนอมตะด้วยกัน ก็ใช่ว่าราชามาตะพวกนั้นจะเป็นมิตรกับพวกเขา มั่นใจได้เลยว่า แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตจากยุคที่จะพัดล่วงหล่นก็ยังอยู่ในอาณาจักรทะเลนี้อย่างแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เรื่องต่างๆจะยุ่งยากมากยิ่งขึ้น ท่านปู่นกและผู้อาวุโสเหรียญเงินกล่าว เมื่อพวกเขาพูดถึงสิ่งเหล่านี้ พวกเขาทั้งหมดรู้สึกปวดหัวจริงๆ การเดินทางที่ผ่านมาหลายปี เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตบางตัว ที่สามารถขึ้นฝั่งไปได้สำเร็จ ซือหาวถาม ควรจะมีแต่ไม่เคยมีใครกลายเป็นจักรพรรดิสำเร็จ มีบางคนเดินทางไปไกลพอสมควรสามารถมองเห็นซากศพของราชามาตาผู้นั้นอยู่บนฝั่งได้ แม้ว่าพวกเขาจะปีนขึ้นฝั่ง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ที่ปลอดภัย สุดท้ายและการที่จะเป็นจักรพรรดินั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆซะที่ไหนล่ะ ผู้เฒ่าทั้งสองส่ายหัวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่เคยมีจักรพรรดิแท้จริงปรากฏตัวขึ้นมาเลย อย่างไรก็ตาม ราชามาตะมากมายยังคงดิ้นรนเพื่อจะทะลวงออกจากอาณาจักรนี้ บางทีรอยเท้าเรือนรางบนเขื่อน ดูเหมือนจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง แต่อาจไม่จำเป็นต้องถูกทิ้งไว้โดยจักรพรรดิโบราณบางองค์ อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่ารอยเท้านั้น เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ราชามาตะต้องการข้ามอาณาจักรทะเลไป ท่านปู่นกกล่าวด้วยเสียงเศร้าใจ ราชามาตะผู้ยิ่งใหญ่มากมายของเก้าสอสิบพิภพที่อาณาจักรทะเลนี้ ท้ายสุดแล้ว นั่นเป็นเหตุผลให้ดินแดนของพวกเขาพังทลาย ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะข้ามทะเลอาณาจักรไปได้ ซื่อหาวถาม ทะเลนี้มีความพิเศษและแปลกประหลาดอย่างยิ่ง ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากมันแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล สิ่งมีชีวิตบางตัวที่ใช้เวลาเดินทางหลายยุคหลายสมัยก็ยังไม่สำเร็จ ในขณะเดียวกันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตบางตัวที่ใช้เวลาเพียง 200,000 ปีเท่านั้น สามารถไปถึงอีกฝั่งได้ แน่นอนเมื่อเทียบกับความแปลกประหลาดในทะเล ยิ่งสิ่งมีชีวิตแข็งแกร่งเวลาก็ยิ่งสั้นลง ผู้อาวุโสทั้งสอง บอกเขาเรื่องนี้ ความมืดที่ทรงพลังสุดน่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ ภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่ข้ากำลังรอการมาถึงของพวกเจ้า ซื่อหาวกล่าว เนื่องจากไม่ทางเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เขาจึงทำได้เพียงเผชิญหน้ากับปัญหาเท่านั้น บางทีเขาอาจจะสุดโต่งมากขึ้น สามารถใช้โอกาสนี้ทะลวงเข้าสู่ระดับจักรพรรดิได้สำเร็จ โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ